Red, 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 blue.
หนูลืมเองอ่ะน้องมีนลืมเอง สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเด็กวัยสามขวบกว่าเนี่ยเขาจะหวงของเขาหรือเปล่านะครับ ผมลองมาขอรองเท้าเขาดูเพื่อที่จะไปให้น้องนะฮะว่าเขาจะหวงของไหมมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อันนี้ของหนู
ให้ป้าอันหนึ่งได้ไหม
อันนี้ของหนู
ให้ป้าอันหนึ่งได้ไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ยเนี่ย
No, no, it's mine. อันนี้ของหนู
ฮะ ป้าอยากได้อันหนึ่งอ่ะเอาไหมป้าป้าเอานี้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่เอาไม่ได้
It's mine.
อันตัวนี้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้ได้ไหม
It's mine. It's yours. อันนี้ของหนู
ไม่ป้าเอาคู่หนึ่งได้ไหมตัวนี้ได้ไหมตัว
Mm, it's
ตัวนี้
it's my Elsa. It's my Elsa shoes.
มาป้าอยากได้ตัวนี้ได้ไหมไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ มีครู
No, it's mine.
มี มีครูอันนี้อันนี้เล็กเกินไปแล้วอันนี้มันเล็กลูกอันนี้ตัวนี้มันเล็กแล้ว
Mm. Mm, I put it here. Mm.
แล้วป้าป้าป้าเอาไปให้น้องที่บ้านอ่ะเอาไหม
No, it's mine.
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ไม่ใช่
เหรอตัวไหนได้บ้างเอาให้ตัวไหนได้บ้างเอาให้ตัวไหนได้บ้างฮะให้คนอื่นคู่ไหนบ้าง
ไม่ให้
ไม่ <laughs> ให้คนอื่นได้ไหม
ไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้
ได้ไหมตัวนี้ตัวนี้ได้ไหม
It's mine. ไม่
อ่ะตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
ไม่
<laughs> ตัวนี้ได้ไหมเอ๊ะแล้วตัวไหนได้บ้างตัวไหนได้บ้างตัวไหนได้บ้างอ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็ได้อ่ะตัวนี้อันนี้ก็ไม่ได้เหรอ
It's mine. It's mine.
อันอันไหนเหรออันไหนมีอันไหนได้บ้าง
It's my mermaid shoe.
ไม่ไปยืมยืมอันหนึ่งยืมคู่หนึ่งเนี่ยยืม black shoe ก็ได้ black shoe
No, it's mine. อันนี้ของหนู
เหรอ What about pink shoe
No ไม่เอาไม่ให้อีกอันนี้ของหนู
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมอันนี้อันนี้ได้ไหม
อันนี้ของหนู
อันนี้หนูไม่เคยใส่เลย
อันนี้ของหนูเอาอันนี้ของหนู
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ อันนี้ของหนู
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ No, it's mine. My Elsa. It's my Elsa shoe.
อันไหนได้บ้างเอาไหนได้บ้างฮะเอาไหนได้บ้าง
ไม่ให้
ตัวนี้ได้เอ้ยตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า
ไม่
ตัวนี้ดีกว่า
ไม่
ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เหรอป้าเอาไปให้น้องที่บ้านอ่ะได้ไหม
ไม่ให้
แล้วตัวไหนฮะหนูวางไว้ตรงไหนนี่รองเท้าอีกอันหนึ่งอยู่ไหน
Red, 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 blue shoe.
หนูลืมเองอ่ะน้องมีนลืมเอง ฮะ เออเอาเก็บไว้ เดี๋ยวป๊าป๊ายืมยืมคู่นี้ได้ไหมให้น้อง ให้น้องที่บ้านได้ไหม
ไม่ให้
ไม่ให้เหรอ
อันนี้ของหนู
ทำไมอ่ะ ของหนูเหรอ อันนี้ของน้องมีนทั้งหมดเลยป่ะ ฮะ มีน It's all your shoe ฮะยืมคู่นี้ก็ได้
No, it's mine.
ยืมคู่นี้ก็ได้
Mine. It's my Elsa shoe.
โอเคอ่าหนุ่มหนุ่มหนุ่มไม่เอาเพิ่มเหรอ เอาเพิ่มไหม
ไม่ให้อ่ะ
อ่าน้องมาพูดทางนี้หน่อยมาพูดทางนี้หน่อย อันนี้รองเท้าหนูทั้งหมดเลยป่ะ
ไม่ให้อ่ะ
ไม่ให้เหรอ
ไม่ให้
เอากอดกอดกอดเอากอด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 
It's mine.
ครูคำถาม
อันนี้ของหนู
เด็กหวงของครับ เด็กหวงของไม่ยอมแบ่งน้องเลยอ่ะทำงี้สิทำงี้ค่ะ ซื่อๆซื่อๆก่อน สู้ๆก่อน สรุปว่ายังยังเป็นเด็กหวงของอยู่นะ ตอนนี้สามขวบกว่าแล้ว
เย้ยูกู
ยัง ยังต้องเรียนรู้จากการให้อีกนะครับ
เย
ว่าจะเอารองเท้าไปแบ่งน้องแต่ว่า
โบ บายบายโบโบ
เขายังไม่ยอม <laughs> ครับผมขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
อา
อ่ะบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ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 ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน
ว